ก็ชาร์จแบตได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาได้ UPS มาหนึ่งตัวนะ ก็ ใช้ไม่ได้นะครับ น่าจะเสีย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะได้อะไรจากตัว UPS ตัวนี้มั่งนะ ข้างใน UPS นะครับก็จะมีแบตเตอรี่ มีหม้อแปลงว่าหม้อแปลงลูกใหญ่มากครับ ก็มีบอร์ด เอามา แกะแบตเตอรี่กันก่อนนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ใช้ สองลูกนะฮะ ก็เป็น แบตเตอรี่สองลูกนะ เรามาแกะกันนะครับ ก็จะได้แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับ เอาไว้ใช้งานได้ ก็จะได้แบตเตอรี่สองลูกนะ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงนี่เป็น วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะ นี่เสียแล้วนะครับ เราก็ถอดเลย พัดลม เดี๋ยวมาทำงานไดโปรเจกต์ของเราได้นะครับ แกะออกมา ครับตอนนี้จะมา ถอดอันนี้ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็น แถบกลาง สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวหม้อแปลงนี่เราก็จะมาทำ อ่า อินเวอร์เตอร์กัน จะชาร์จแบตได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาไล่สายเอานะครับว่า สายไหนเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ นะ ตรงส่วนนี้นะครับ เราก็จะได้ อ่า แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด ที หนึ่งตัวนะ มอสเฟตนะครับ หนึ่ง มอสเฟต สี่ตัวครับ ได้ Rectify มาตัวนึงนะ ได้อะไรมาทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ diy นะครับ นี่ครับ ก็นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราได้จากเครื่อง UPS นะครับ หนึ่งเครื่องเราก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ